เราทำยังไงคือ เราก็เอาน้ำของเขาน้ำที่เนี่ยจากคลองหรือน้ำฝนอะไรมาเนี่ย เราก็มาเลี้ยงเขา คือเอาอาหารให้เขากิน อาหารของเขาคือว่ามีไข่ น้ำปลาผงชูรส
ไข่อะไรคะพี่
ไข่ไก่
อืม
เราก็ทำส่วนผสมเนี่ยแล้วน้ำเนี่ยเราก็เอาน้ำมาใส่ไป เราก็เอาน้ำเอาส่วนผสมอาหารของเขาไปเนี่ย
สัดส่วน
ไข่หนึ่งฟอง น้ำปลาหนึ่งช้อน
อืม
แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนแล้วก็ปีนี่ครึ่งช้อน
ช้อนชาหรือช้อนโต๊ะ
ช้อนแกงอะฮะ
อ๋อค่ะช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะ
มาผสม
ต่อน้ำประมาณนี้
และ
หนึ่งขวด
น้ำ เราใส่แค่ช้อนเดียวเวลาเรานั่นน่ะเราผสมแล้วเนี่ยเราใส่แค่ช้อนเดียว เราใส่ส่วนอาหารของเขาไปแค่ช้อนเดียวแล้วเราก็ไปตากแดดทิ้งไว้ประมาณ1 เดือน
อืม
มันก็จะออกเป็นสีคือเราต้องข้อแม้คือต้องไปตากแดด
อืม ตักนานแค่ไหนคะพี่
ประมาณ1 เดือน
ทุกวันเลย
นะ
อืม
พอเช้ามาเราก็เปิด เพราะมันจะมีแก๊ส
ค่ะ
เราก็เปิดแล้วเราเขย่าเขย่าก็เปิดแล้วก็ให้แก๊สมันระบายออก
อืม
ต้องเปิดทุกวัน
ต้องเปิดทุกวัน จนแก๊สหมด
อันนี้เหมาะกับใช้กับพืชชนิดไหนคะพี่
อันนี้ประโยชน์ประโยชน์
ประโยชน์ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงไม่ใช่ปุ๋ย คือประโยชน์ของเขาเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ไปช่วยย่อยสลายวัต
อืม
อินทรีย์วัสดุภายในดิน
อืม
ปรุงดินปรุงดิน
ไปปรุงดินทำให้รากพืชเนี่ย
อืม
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
ให้ดินเลี้ยงพืช
อืม
คือให้รากของพืชเนี่ยหาอาหารได้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ประมาณเราใส่ประมาณนี้
อ๋อ
อืม
เพราะมัน
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
พอเวลาเรานั่นไปเนี่ยมันจะเกิดก๊าซ
ครับ
ใช่ป่ะถ้าเราใส่เต็มไปเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้
อืม พี่คะแล้วเวลามันครบเดือนเนี่ยเราใช้ได้เลยหรือต้องผสมให้มันเจือจางก่อน
มันต้องผสมครับ
สัดส่วนยังไงคะพี่
แต่เหม็นมากนะมันกิน
มันเหม็นมาก
แค่ไข่เน่า
นะมันตัวนี้มันเหม็นมาก
เวลาใช้สัดส่วนยังไงคะพี่ หลังจากหนึ่งเดือนแล้ว
ห้าช้อนต่อ 5 ช้อนต่อน้ำ1 ลิตร20 ลิตร
โอ้
มันไม่แฝง
ทีแรก
ผมก็ใช้ได้ยาวเลยนะ
ใช้ยาวเลย
แล้วมันเก็บได้นานแค่ไหนคะพี่
ต้องดูเขาว่า ถ้าเขายังแดงอยู่ก็ยังใช้ได้แต่เขาถ้าเกิดเขาดำเมื่อไหร่นั่นคือเขาตายแล้ว
อืม อ๋อ
เขามีชีวิตมัน
พี่แล้วถ้าสมมติครบเดือนแล้วเรายังไม่ใช้แบบเหลือใช้เนี่ยเราควรตากแดดเพิ่มไหมคะ
เราก็ตากแดดไว้แล้วเรามา สมมติว่า เนี่ยตัวเนี้ยคือมันเราได้เป็นจุลินทรีย์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว เราขยายเราก็เอา เอาน้ำใส่เอาอาหารที่เราที่บอกไว้เนี่ยใส่ไป คือเราก็เอาไอ้เนี่ย
เอาหัวเชื้อ
หัวเชื้อเนี่ยเข้าไปผสมอีกที
อ๋อ
มันก็อายุ ที่ตากแดดเนี่ยก็จะน้อยลงจะทำให้แดงเร็ว
อ๋อ อ๋อค่ะคือถ้าแดงคือใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ
แค่แดงคือใช้ได้แต่ไม่ต้องตกใจแล้วมันจะมีสีเขียวมั่งก็มี เป็น
ค่ะ
แต่เราดูว่ามันถ้ามันเป็นสีดำเมื่อไหร่อ่ะคือว่ามันตาย
นี่คือใช้กับพืชชนิดไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
นะ
ใช้กับพืชชนิดไหนก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ครับ
นี่ดำแบบนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะพี่
ใช่ครับ ฉีด มันไม่ตายฮะเพี้ยไม่ตายแต่ต้นไม้เราตาย
อ๋อถ้ามันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ
มันเค็ม ผมใช้20 ลิตรเนี่ยผมใช้ แก้วหนึ่งเลยอ่ะ
แล้วเราควรจะลดถี่แค่ไหนอาทิตย์ละครั้งหรือว่ายังไง
มันมาก อาทิตย์ละครั้งนะคือไอจุลินทรีย์พวกนี้คือเราใช้น้อยได้ แต่เราใช้บ่อยๆเราไม่ต้องใช้เยอะแต่ใช้เราสามารถเราขยันก็คือเราใช้บ่อยๆ
อืม อืม
5 วัน 7 วันครั้ง5 วัน 7 วันครั้งหนึ่งเนี่ย
อืมค่ะ
นี่ก็คือบำรุงพืชด้วยแล้วก็